ประมาณเท่าใดเนาะหาหาพันกว่าดิ
สี่
อ๋อเดี๋ยวหาหาไม้คือกัน
ไม้กันสั่นเสียแล้วนะคะ
พังเลยโอ้ยไม่เราอยู่นั่นเราไม่มีคนแนะนำว่ายี่ห้อไหนดี
พังคือกัน เมน
ครับเอาแต่ซุ่มซื้อ
ไม่เขาซื้อแต่ก่อนเขาซื้อเหมือนเรานี่แหละ
อ๋ออันนี้เขามาเปลี่ยนใหม่
ทีนี้ มันไม่ดีเขาเลยเปลี่ยน
ครับ อ๋อ
โอ้ของดินแห้งเลยนี่
ดินแห้งนะครับ
ดีบ่ดีนี่ โมเน่ได้นี่ว่าจะออกออกทันทีนี่
ครับ ทุกมือนี่ก็ซ้ำนอนนอนเฝ้าคือกันนอนเฝ้าสร้างคือ
นอนเฝ้าเลยดีแล้ว
ถ้ามันออกทันทีนี่มันบ่โดนดอก
ครับ
บ่รู้
สวัสดีค่ะมาพบกับเราช่อง
จะขี่มันเลยขี่มันน้อยลงเนาะ
น้องเพิ่มพูน Channel สวัสดีแฟนคลับ
ขี่ขี่ยังขี่คือเก่าอยู่
เอฟซี ทุกท่านสวัสดี
ตัวนี้ของมังมีบ่นี่
การนั้นของมากนี่
คุณใหม่นะคะสวัสดีคุณลินลินค่ะ วันนี้มาเยี่ยมนะคะมาเยี่ยมมาเยี่ยม
ครับสวัสดีครับผม <laughs> นี่นายกมาเยี่ยมนะครับ
สวัสดีค่ะ
นะครับมาเยี่ยมนะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีแม่แม่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณส้มทิ
ไปเยี่ยมเด้อเบอร์สี่สิบด้วยนี่
เบอร์สี่สิบ
ติพรนะคะ
เมื่อวานไปได้เกี่ยวหญ้าบ่ครับลูกน้องไปฉีดยาหมด
วันนี้แม่ควานมาเยี่ยมน้อง มากมีนะคะ
เสียยาเยอะไปฉีด
ได้มีโอกาสมาเยี่ยมนะคะ วันนี้โหกว่าจะได้มีโอกาสนี่หาจนว่าเกือบเป็นเดือนเนาะค่ะเนาะ
น้องไปฉีดยา
ว่าน
อ่านุ่มไปเลยนุ่ม
อาจจะเข้าร่องเข้ารอย
กว่าจะกว่าจะได้มีโอกาสมาเยี่ยมนะคะสวัสดีทุกๆทท่านเด้อค่ะทั้งหกสิบเก้าท่านนะคะ
นี่นะครับเบิ่งลูกเวลาลูกบีบเลย เลี้ยวไปจังสี่เห็นเลยผู้บ่าวผู้บ่าวแบบ
สวัสดีพี่เกลียวสวัสดีพี่ทาทา
มันยังมันย้อน
สวัสดีพี่ส
แอน
นี่มัน
กายสวัสดีหนูขวัญ
เดี๋ยวประมาณ เดือนหานี่แหละ
สวัสดีทุกท่านนะคะ
ครับ
นี่ว่าที่ยังนี่
ไม่นี่มันคืออะไรสิบสิบ
มาหา มาหาน้องมากมีนะคะแม่แม่
สิบเอ็ด
ดูน้องมากมีอยู่ทางไหน
สิบแปด
เมื่อกี้มา มานอนหลับ
เมื่อกี้นอนหลับนะครับ
เมื่อกี้นอนหลับเพิ่งตื่น
เพิ่งตื่น
เออ
ดีบดีก็สิ้นเดือนนี่แหละ
มากมี
ครับเป่าไปเรื่อยๆ
เฮ้ยเฮ้ย
มาไก่แล้วนี่จักเฮียนสีแล้วท่านก่อนสร้างบ่นี่สร้างออกลูกก่อน็
เฮ้ย เร วเร็ว
ทีวีมีแม่แม่ช่วยนะครับผม อันนี้ก็ย่างย่างเดี๋ยว
สวัสดีค่ะ
แล้วเสร็จจากนี้ไปไหนต่อนะครับ
แต่นี่นะ
ครับมีภารกิจอะไรต่อ
จะไปขายของในซุ้มเขียว <laughs>
ขายผลไม้ มาเอาท่าขายผลไม้ต่อ
ครับ
ไปช่วยเขายกหญ้าอีก
ไปช่วย
มักมีตื่นแล้วนะคะแม่แม่เมื่อกี้นอนหลับใต้ท้องแม่
นอนครับ ตรงรอยที่นอนยังเปียกๆอยู่เลย นอนครับ
เออดูเดินดูเดิน วนไปเวียนมา
ดีนะเจ้าทำที่
อีกเชือกหนึ่งไปไหนคะนี่
ครับ
อีกเชือกหนึ่ง
อีกเชือกหนึ่งอยู่นู่นครับ
โอ้อยู่ทางนู้น
เขาเขา
เจ้าได้มองที่ได้มองผูกสร้างดีเนาะ
ครับ
คือคือ
ใจก็ดี
ตัวแม่ตัวนึงอยู่บนนั้น
ฝน
สวัสดีแปดสิบแปดท่านจ้า
ฝนตก ขนายฮักนะครับหาว่าท่านพ่ออยู่
นะขนายขนายตัวไหน
จะบอลออกเป็นเนาะ
โอ้โหหาเลยพ่อเผื่อจะได้ของดี
หาผมหาเมื่อวานหายังไม่เห็นเลย
ตัวไหนตัวนี้บ่
ครับต้น หายไปทางข้างซ้าย
สวัสดีค่ะสวัสดี
งากระเด็นงากระเด็น
ทั้งเก้าสิบห้าท่านนะคะ
หาแต่เมื่อวานเลยยังไม่เจอเลย
เดี๋ยวจะพาน้องมากมีขึ้นรถปิกอัพไปหาน้องนาโน
ไปเล่นกระดานโนครับ
มาเล่นกันนาโนนะคะ <laughs> กว่าจะมีโอกาสมาได้โอ้โห
หานาโนไหม
ครับ
แม่ควานก็จักเล่นหน้าเล่นหลังแล้วค่ะไหนสิเฮ็ดกับเขาอยู่ทางบ้านแน่
ที่ทำหน้า
อืมฟาดหัวติ
เออเป็นซุปเปอร์แล้ว
ซุปเปอร์ซุปเปอร์สตาร์
เออตา มันคิดว่าใหม่
เข้ากันได้
สวัสดีทุกๆท่านหนึ่งร้อยหนึ่งท่านนะคะ มาเยี่ยมมากมีเด้อค่ะแม่แม่
ไปหาไปหานาโนไหม
ครับ
ไปหานาโนไหมหายใจเพิ่มไหม
อ่ะ
เขาให้เราอยู่ได้นานเท่าไหร่นี่ตรงนี้
ก็ ก็คิดว่าถ้าถ้าเขาถ้ามีช้างเข้ามาเราก็ออกครับ
อ๋อ
ว่าช้างเขาจะมาอีกเชือกหนึ่ง
เมนอยู่เนาะค่ะเนาะ
ครับเราก็ต้องออกเพราะว่าบนนี้เป็นที่กักกักตัว
เออตรงนี้เป็นที่กักตัวแต่ยังไม่มีช้างมา
ยังครับยัง
เราก็อยู่ไปก่อนเนาะโชคดีนะคะโชคดี
ว่าจะมากันดูที่โดน
บ่เป็นมาหรือบ่เห็นก็เห็นคลิปก็เอาอีกไอ้ขนุนมานำติ
อ่าเบิดตัว
ใครมา
ก็เสียบเสียบอย
นุ่ม
อ๋อ
ครับ
น้องไอ้พอควานหาเบิงเบิงลังหาเป็นของดีของเฮาอืมเผื่อนะหำโชคดีเนาะแม่แม่เนาะ
หา ไม่รู้
งากระเด็นนะคะขนายกระเด็นหักตรงไหนไม่รู้พุ่นว่า
หักตรงไหนเลยครับ
ไม่ไม่ไม่ไอ้กลัวมันโยนอ่ะเวลา
ครับกลัวกลัวโยนช้างกลัวกลัวโยน
โยน
อาบน้ำยังคะเฮ้ยยังบ่ท่านอาบดอกเด้อค่ะนี่
ยังครับยัง
ยังไม่มีใครอาบสักคนเลยนะคะแม่แม่
ยังไม่ทันอาบยังไม่กินข้าวนะครับวันนี้
ทำ ทำความสะอาดยังไม่เสร็จเลยนะครับ
ข้าวก็ยังไม่ได้ทานเนาะค่ะเนาะ
กำลังทำความสะอาด
โอ้พอพอควานหาเบิงลังหามันเป็นดวงของเฮาเฮ้ย
มันหักมือมือฝนตกไงมือตกหนักผมว่ามันเหยียบ
เนาะ โอ้โยนไปโยนไปในป่าข้าวแล้วบ่
ไม่ใช่เหยียบใส่โคลนวะผมว่า
ไม่ใช่กลัวโยนไปในป่าเขาไหม
ครับ ครับ
มาเยี่ยมน้องมากมีนะคะ
ครับนี่ครับ
โอ้โห มันเหยียบคู่ขังกระมังแตกไปตัวนี้
เหยียบแบบก๊อกน้ำประตูนี่นะครับประตูพังนะครับผม
โอ้โห
เอาไปกินกล้วย
ประตูพัง
แม่แม่หลักฐานหลักฐาน
ช้าง
หลักฐานไหน
หลักฐาน
ช้างพังของแท้นะครับ
ช้างพังของแท้โอ้ยพวกควันทาวานปุ๋ยยังสิเลยนี่
พังเบิร์ดนะครับผม
ไอ้
อ่า มีอะไรก็พังนะครับ
สวัสดีหนึ่งร้อยสิบสองท่านนะคะ
ก๊อกน้ำก็หักครับผม
ไม่อาบน้ำนอนไม่หลับ <laughs> พี่สกายสวัสดีค่ะ
อาบครับอาบไม่อาบนอนไม่ได้ครับ
ไม่อาบน้ำโอ้ บดบ่ได้หาแถวนี้พี่อยู่โลโลแถวนี้หรือเปล่าหาเบิ่งยัง
แล้วมันผูกสองหม่องมันทางหักญี่ปุ่นเนาะ
โอ
ครับ
้ เผื่อจะเจอของดีนะคะ
ครับ
ใครเจอก็เอาไปเลย
ครับผม หาหาอยู่ครับ
เอ้ยดูน้องมากมีนะคะแม่แม่เดินไปเดินมา สวัสดีหนึ่งร้อยสิบสี่ท่านจ้า
ข้าวข้าวสวยไหมนะครับฝั่งทางนี้ เขางามป่ะ
โอ้บ่งามจักเม็ดเลยเขามีแต่หญ้า เอาพอควานถือครุเฮ็ดหยังนั่น
อ่าสวยเนาะ ที่ขายของเก่านะครั เอาขายได้
ผมผมจะหาไอ้ขนายนี่แหละ
หามผมหายผมว่า
ตือครุน้องมากมีทำหัก
ผมว่าน่า น่าจะแตกอยู่ฝั่งนู้น
โอ้ยตลกน้องแม่แม่เบิ่งเพิ่นถูกถือครุน้องมากมีเฮ็ดพังนะคะนี่
สงสัยสงสัยหิวน้ำ
สิไปว่านปุ๋ยบ่เท่านี้
ไปเหยียบแตกเหยียบพังหมดครับ
<laughs>
วัดปุ๋ยวัดปุ๋ยตรงไหนนี่
สวัสดีทั้งหนึ่งร้อยยี่สิบสองท่านจ้า <laughs> แม่แม่หัวเราะเจ้าเด้
นะครับกับนายยมมาเยี่ยมนะครับ
มาเยี่ยมนะคะมาดูโอ้ท้องใหญ่แล้วเดี๋ยวก็ออกแล้วนะคะแม่แม่
เดี๋ยววันคลอดเดี๋ยวเดี๋ยวเชิญนะครับมามาเข้า เนาะ
<laughs> งูนู
ลูกดินดินดีดี
เวลา
ดินอยู่นี่แม่ยืนนิ่งเลย
ท้องทางพี่แสดงว่าอยู่ทางผุนที่นั่นเนาะเพราะว่าทางพี่แบบ
ครับ
ทางพุ่นน่าจะเป็นตัวผู้
เป็นตัวผู้
เป็นตัวผู้ป่ะครับ
ปีนี้ไอ้ช้างตัวผู้เยอะ
เยอะใช่ไหมครับ
น่าจะเป็นตัวผู้เลย
<laughs> เพิ่นหาขนายนะคะแม่แม่หาขนาย <laughs> เพื่อสิโชว์โยนใส่ปลาเขาแล้วว่าอยู่หรอก
ครับ หาบ่พอดอก
เนาะ
บ่มามันมือมือหายแล้วฝนตกหนักบัดนี้มันลม สร้าง
บ่มันต้อง
อืม
กระเหยียบย่ำ
มันต้องขาด
ขาดโกยอยู่ครับน้ำ
ช่วงนี้บ่
มันผูกสองสองคืน
สวัสดีหนึ่งร้อยยี่สิบแปดท่านด้วยจ้
ขนาดไงบ่ขนาดไงบ่
ใหญ่แล้ว
า
นี่เบิ่ง
ยายนี่บ่
นี่ครับ
อู้เสียดายเนาะ
ถ้านี่เห็นบ่นี่ฮักไปจำเลย
เนาะ
ครับ
หักตามธรรมชาติ
โอ้เสียดายจังเลยอ่ะ หักตามธรรมชาติเป็นว่า
แล้วก็หายตามธรรมชาติ
เออแล้วก็หายตามธรรมชาติ
หายไปในธรรมชาติ
อ้าวปกติมันคือหากินง่ายแท้
โอ้
หักธรรมชาติ
<laughs> ไหนน้องหนุ่มอ่ะ
หายตามธรรมชาติเลยจักรยานเออรถวางรถเออ
นู่นนู่นนู่นจูงจักรยานไปนู่นนู่นนู่นน้องนุ่ม
คนนี้ใช่ไหมเป็นควาน
ครับตัวนี้เป็นควานเยแกเจสร้อย
โอ้สวัสดีครับหนู
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เออ
ครับเจสร้อยนะครับผมครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราในช่องน้องมากมีนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
มาเยี่ยมน้องมากมีสวัสดีทั้งหนึ่งร้อยสี่สิบสองท่านจ้า
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ดีแม่แม่ครับ
ได้มีโอกาสมาเยี่ยมเยียนกันไม่เคยทิ้งกันนะคะแม่แม่แม่ควานไม่เคยคิดจะทิ้งกันนะคะถ้าไม่มีทิดเทินก็แม่แม่ก็ไม่รู้จักน้องเพิ่มพูนนะคะ
โอ้ยอยู่ทางไหนครับ ครับคือก็อาศัยกันครับแม่ถ้าไม่มีเพิ่มพูนแม่แม่ก็ไม่รู้จักผม
จ้า เออถ้าไม่มีน้องเพิ่มพูนก็ไม่รู้จักน้องมากมีเสือพึ่งน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าเช่นกันเนาะค่ะแม่แม่
ครับ ผมรับอยู่บ่นี่บ่ ผมผมคิดว่าน่าจะหักกลางเว้นบ่
แม่ควานไม่เคย ไม่เคยคิดจะทิ้งกันนะคะแต่ว่าเราอยู่
บ่มันต้องมันต้องมันต้องต้นไม้ฮัก
นี่นี่ต้นไม้
อยู่คนละที่
ต้นไม้ใหญ่
เออมันไม่ได้ฮักอยู่นี่หรอก
เนาะค่ะ เราอยู่คนละ
ครับ
เดี๋ยวไปดูก่อนนะครับ
ที่กว่าจะได้เจอกันก็ ต้องหาเวลา
มันไม่ได้ฮักอยู่นี่หรอก
ครับว่าหักอยู่นี่
ว่างๆว่างจริงๆนะคะถึงจะได้มา
ผมเบิ่งห้อยแท่งต้นไม้ก็บ่เห็น
บ่มันจะถูกมัน
หักปอกที่หักปอก
ผมอยู่แถวนี้แหละ
หักต้นไม้
<laughs>
เออตอนนี้ต้นไม้ไม่ได้ปวด
แม่ยมบอกนะหำให้ขาเตียง
มันจะไปถึงนั่นไม่ดีบ่ยาย
ที่หักไปคืนจะหายเงิน <laughs>
งาผู้เฒ่าปวดต้องเลยมันหาย
คุณพ่อก็งอนไปธรรมดาสวัสดีค่ะสวัสดีทั้งหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดท่านนะคะ ขอบพระคุณหลายๆเด้อจากที่เข้ามารับชม ครอบครัวน้องเพิ่มพูนนะคะ
บ่อยู่ในดินนี่แหละ เออดินเร็วๆนี่แหละ
โอ้น้องมักมี
จับจับ
เดี๋ยวเดินดูนะคะเดินดู เดินดูอีก
จับเชาะหา
นะคะยังยังไม่วายที่จะ ที่จะ หานะคะ
หานะครับหาสมบัตินะครับ
เออหา หาสมบัติของแม่สร้อยใช่ไหม
ของเราทับทิมครับ
โอ้ของแม่ทับทิมนะคะ
ได้เวลาผมจะหาสมบัติ
โอ้ <laughs>
เอาไปแบ่ง เอฟ ซี เอฟ ซี
เฟินว่าถ้าได้จะไปแบ่งให้แม่แม่ เอฟ ซี นะคะ
ผมจะแบ่งให้แม่เอฟซี
ผมหาเมื่อวานหาจนดึก
เอฟ ซี
<laughs> ได้บารมีมา
ไม่ผมวัน วันนั้นวันหักคุณตากับกวาดขยะด้วยผม
เราต้องชนเท่านี้แหละ
ผมไปไปไปเดินสายไฟ
แมนอยู่เนาะค่ะได้บารมีของน้องบัวบาน
แต่ว่าขยะมันอยู่ไอ้โห
ที่จะได้รู้จักซึ่งกันและกันรู้จักคนนั้นคนนี้น้องบัวบาน แบ่งปันบารมีทุกเชือกนะคะแม่แม่
เออนั่นแหละ
อืม
ยังนอนลำปอง
อืม
โอ้โบเม
แสดงว่านาหำจะไม่ได้ละมั้งนี่
หาหา
เหยียบเหยียบลงขี้ต้มอีหลีแหละเนาะ
เหยียบนี่มื้อนั้นฝนตกไง
มันมันเหยียบลง
ให้เจ้าหยิบขันหาเด้อ
แม่นดิไปข้างหา
หยิบขันหาแล้วก็ขอเอาน้ำเพิ่นอยู่พี่
ครับ
อันเดียวไม่ได้
แต่ก่อนแต่ก่อนแม่ควานนะคะเคย
นี่มันช่วงนี้นี่นี่ มันทับช่วงนี้
ของแม่ทองคูณเคยหาอย่างนี้แหละแล้วเยเย็บขันห้า เย็บกรวยนะคะเย็บกรวยดอกไม้เย็บกรวยดอกไม้
ต่างบริมันจะอยู่นั่นแหละ
เอาดูเอาดู
สวัสดีพี่ธนวัฒน์นะคะ เอากรวยดอกไม้ห้าคู่นะคะมาขอ มาขอพระภูมิเจ้าที่ตรงนี้
แล้วตอนที่เราจะมีวันหักบ่
ไม่ถึงห้านาทีเจอเลยนะคะแม่แม่
ยังบ่ทันเห็นหูหู หูเมื่อวาน
ตอนเช้า
มันเป็นน้ำขยะหรอวะ
หูเมื่อวานตอนเช้า
ขยะมันจะทิ่มใช่ไหมนี่
ยังยังไม่วายที่จะหาของดีเด้อค่ะ
มูขยะลอยไป
หาขนายนะคะขนายหักเขาเรียกงากระเด็นเนาะค่ะเนาะขนายกระเด็นนะคะ
เอ้ยแรง
เนี่ยเลย
วันนี้ไปซุ้มเขียวไหมเพิ่นว่า แม่แม่ถามมา
วันนี้วันนี้ไม่มีเลยยักษ์ตาสิมามาไวไหม
ต้องต้องไปช่วยเขาด้วย
ครับผมไปเลยไปซอยเลย ครับอะไรไปนะไม่รู้ว่าตาจะมาเร็วไหมเพราะว่า จะไปเอาอันนี้ด้วย จะไปตัดหญ้า
ต้องหาคันดอกไม้คันห้ามาโคมาโคเอาน้ำเพิ่นเด้อ
ครับ
มือน่ะชุดชุดนั้นเป็นอย่างนี้แหละของแม่ทองคูณนะคะพ่อควานก็เย็บขันห้ามาขอพระภูมิเจ้าที่ไม่กี่นาทีสองสามนาทีเจอเลยนะคะแม่แม่
เดี๋ยวลองหาดูบ้างไปทำดูครับ
แต่เราจะต้องไปหาที่ร้านทองเนาะเนี่ย
สวัสดีสองร้อยเจ็ดท่านนะคะ หาหางากระเด็นนะคะแม่แม่ขนายกระเด็นของแม่ทับทิม
หักไม่ตัวนี้
เผื่อพ่อหำจะได้ของดี
หักข้างซ้ายด้วยผมว่าเอาเอาไปทางซ้ายเนาะ อันนี้ก็รอยโกยโกยโกยหาเขี่ยหาเนี่ยครับ ไม่ใช่จะอยู่อย่างนี้ป่ะ
เนี่ยมันแท่งอยู่เลย
ไม่ต้องหาหรอกพ่อไม่เจอหรอกถ้าเขาไม่ให้ต้องต้องต้องขอขันห้าก่อน
ต้องคอคันห้าก่อน
อืม
ถ้าจะถ้านี่เห็นง่ายๆเลยนะครับถ้า
ถ้าถ้าเจอถ้าเราขอขันห้าปุ๊บถ้าเขาจะให้ เดี๋ยวก็เจอนะคะ
เห็น
เดี๋ยวก็เจอ
เห็นง่ายๆเลยครับ
ถ้าเกิดมี
สวัสดีสองร้อยสิบสองท่านนะคะ
เฮ้ย
ฮะฮะ ฮะ
อันนี้หรือเปล่า เฮ้ย
<laughs> โอ้ยโคนไม่
อันเจนเจนไม่ยังไง
กันไม่นะคะ
โอ้ย
เจนไม่ยุ่งดิ
โอ้พอควาน
อยู่ได้
เกือบได้วะสัน โอ้ยบ่ต้องหาดอกพ่อบ่เจอดอก
ก็ลองดูก่อน
เผื่อเผื่อเห็น วันนั้นของ
ยังมี
นี่แถวๆนี้แหละ
วันนั้นของ ของพรชัยหักนะครับเขาไปหากันทั้งปาง หาไม่เจอผมไปแป๊บเดียวเจอเลยเออเขาคนจะไม่เขาหาทั่วนะผมก็ไปหาซ้ำๆเขา
เจอเลย อืม
เดินไปผมถือไอ้ไม้นะครับไปไปเขี่ยไปเขี่ยกอหญ้า
ยังเจอเลยเนาะ
กับเขี่ยกอหญ้าแค่นี้นะครับ
อืม
เหมือนนะครับมาสับอย่างนี้แหละผมไปเขี่ยกอหญ้าก็เห็น
บางทีดวงใครดวงมันเด้อ
แต่ก็ไม่ได้
เจอแล้วไม่ให้นะแม่ทับทิม จะเอาไปฝากแม่แม่
แต่ก็ไม่ได้ เอาเลยครับให้ให้เจ้าของเขาคืนให้
อันนี้ก็ถ้าเจอก็ให้เจ้าของคืนเช่นกันเนาะค่ะเว้ากันเล่นเนาะ
ไอ้เราจะ
โยกหัวกันเล่นดอก
ไม่
ไปก่อน
เดี๋ยวผม
ข้างไม้ไปก่อน
เดี๋ยวผมจะไปประมูลถ้าเจอให้แม่แม่สร้างโรงช้าง
อืม
ใช่ครับ
ดูฝั่งนี้แบบ ตัวมันแทงฝั่งนี้
ไม่ใช่อยู่แถวๆนี้
ดู ว่ามันเล่นมันเล่นมันเล่นมือมือฝนฝนตกว่ะ
ครับ
โอ้ยมันเหยียบลงดิน
ฮักฮัก ฝนตก
สวัสดีพี่สิริพงษ์นะคะสวัสดีค่ะวันนี้มาเยี่ยมแล้วนะคะพี่สิริพงษ์ สวัสดีเด้อนี่เพิ่นมาแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
วันนี้ นาหำสู้ๆนะ <laughs> วันนี้มาเยี่ยมที่เธอนะคะพี่สิริพงษ์
หาไปทางไหน
ไม่เคยทิ้งกันนะคะไม่เคยทิ้งไม่เคยคิดจะทิ้งที่เธอนะคะแต่ว่าเรายังแม่ควานยังบ่ทันได้มีเวลามาหากันเนาะค่ะแม่แม่
หา
หาโอกาสเฉียดเวลายากมากแม่ควานลำบากนะคะลำบากวิ่งไปนั่นไปนี่อยู่บ่เศร้าจักเถื่อ สวัสดีสองร้อยสิบหกท่าน นะคะ พอควานหางากระเด็นเด้อค่ะแม่แม่โอ้นั่นเด็กขาวๆอย่างนั้นเมื่อกี้
โอ้ย
<laughs>
เรื่องหัวบักนัด
เออหัวบักนัด หาไม่เจอหรอกพ่อพอแล้วพอแล้ว
เนี่ยเราอีกนิดนึง คือแถวนี้แหละถ้ามันเหยียบลง
ไม่ผมพยายามส่องหาตามเห็นรอยกดต้นไม้
อืม
กดอยู่ฝั่งไหนเอากดฝั่งไหน
ถ้าอยู่ก็อยู่ประมาณฝั่งนี้นะครับ
ถ้าว่าถ้าว่างาอันคันฮักกะสิฮักอยู่แถวนี้แหละเพราะว่าแท่งต้นไม้ก็สิวางซั่น
แต่เบิ่งห้อยแท่งเบิ่ง ห้อยนี่บ่ ทันทีมันต้องมีรอยแทงที่จะหัก
วันนั้นคงไม่ทงคูณฮักปั้วออกมาเลย
นี่ที่ ยิบใจสู่ ดึง
ย่านแต่ว่าหักเสร็จแล้วเพิ่นสิจับเวียงถิ่มเด้อ
หืมมันไม่อยู่ในโถดึงดอก สร้างถ่ายอยู่น้ำใหม่มันแท่งใหม่ เออ
ถ้าถ้าอยู่รักมันจะขาบ
ทองแม่ทองคูณอ่ะ
เดี๋ยวไปหาน้องมากมี
ถ้าอยู่กับรับประสิทธิ์นะ
พ่อควานหาอยู่ตรงนี้ก่อน
อยู่น้ำใหม่เลย
มือมือมือหาย
มาเยี่ยมนะคะมาเยี่ยมที่ตื่นมาดู มาดูท้องแม่หมู
หาดูสิหาดู
พรวนดินกัน <laughs> ใช่หมดจับปลูกข้าวโพด
จะหาย
<laughs> เออเพิ่นสิปลูกข้าวโพด <laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีทั้งสองร้อยยี่สิบสี่ท่านนะคะ หางาหาขนายของแม่ทับทิมนะคะแม่แม่ ขนายของแม่ทับทิมหายวันสองวันแล้วค่ะพอดีพ่อ พ่อหำมาเยี่ยมทิดเทินนะคะเผื่อพ่อหำจะเจอของดีเนาะค่ะเนาะ หำทำขาเตียงให้คุณตายังคะ <laughs> ทำแล้วนะคะท่านก็ ไม่โกรธแล้วเด้อค่ะเพิ่นก็จังสันแล้วเนาะค่ะคนแก่เป็นธรรมดา หักหัก หักจำเลยนะคะ เดี๋ยวก็เกิดมาใหม่ หักประมาณยาวประมาณ ฝ่ามือนี้เนาะค่ะแม่แม่นี่ของแม่ทับทิมนะคะตัวนี้ แต่เขาไม่เจ็บหรอกเนาะค่ะหักธรรมชาติ เขาไม่เจ็บ เดี๋ยวก็เกิดมาใหม่นะคะเหมือนเหมือนเล็บเหมือนเล็บเหมือนอะไรเรานี่แหละเนาะค่ะแม่แม่ สวัสดีค่ะสวัสดีทั้งสองร้อยสามสิบเจ็ดท่านนะคะน้องมากมีจะจะนอนอีกแล้วนะคะโอ้นอนดีมากๆนะคะนอนดีมากๆกินแล้วก็นอนกินแล้วก็นอนนะคะแม่แม่นี่ สวัสดีนะคะสวัสดีทั้งสองร้อยสามสิบท่านด้วยจ้า แม่ควานจะขออนุญาตปิดไลฟ์ได้ไหมเนาะค่ะแม่แม่ เพราะว่า จะไปทานข้าวเนาะค่ะคุณพ่อคุณแม่เราทานข้าวแล้วนะคะ โทรหานะโยม อ๋อโทรหา คุณแม่รุ้งตะวันโทรหาแม่ควานบ่เนาะจ้ะ โทรหาแม่ควานเหรอคะแม่ควานเอาโทรศัพท์ไว้ในรถนะคะ ขออภัยเด้อค่ะที่ไม่ได้รับ หรือว่ายังไงเนาะค่ะเนาะ แม่ควานจะขออนุญาตแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านปิดไลค์นะคะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามแม่ควานในเด้อจ้าเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องเพิ่มพูน Channel นะคะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงที่เข้ามารับชมไลฟ์สดในขณะนี้นะคะ ขอบพระคุณจ้าสวัสดีจ้า